สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์การเรียนที่ University of Exeter เพิ่มเติมนะคะ หลังจากเรามาอยู่ที่นี่ได้ สิบเอ็ด เดือนแล้ว เผื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังจะมาปีนี้ค่ะ เรื่องแรกที่เราจะพูดก็คือเรื่องการเดินทางจากสนามบินนะคะ มาที่เมืองยังไง เราสามารถเดินทางจากสนามบินมาที่เมือง Exeter ได้ โดยการนั่งรถบัสหรือรถไฟนะคะ ข้อแรกคือ หนึ่ง ถ้าเลือกที่จะนั่งรถบัสเนี่ย ข้อดีคือมันสามารถนั่งได้ยาวๆเลยค่ะ จากสนามบินตรงถึงเมืองเลย ไม่ต้องคอยห่วงเรื่องกระเป๋า มีคนยกกระเป๋าขึ้นรถให้ค่ะ เบาะนั่งสบายค่ะ บนรถมีห้องน้ำให้นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วง ข้อเสียคืออาจจะใช้เวลานานประมาณ สามชั่วโมงครึ่งค่ะ อ๋อ อีกเรื่องคือราคารถบัสค่ะ มันไม่ค่อยแพงค่ะ ข้อสองคือถ้าเลือกที่จะนั่งรถไฟ ข้อดีคือเร็วกว่ารถบัสค่ะ ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนิดๆนะคะ ข้อเสียคืออาจจะยกกระเป๋าขึ้นลงทุลักทุเลนิดนึงนะคะ ที่วางกระเป๋าบางทีก็อาจจะต้องไปลุ้นว่าว่าจะมีที่ว่างไหม ซึ่งที่วางกระเป๋าอะในแต่ละตู้รถไฟมันจะอยู่ตรงปลายทางเดินนะคะ แต่จะมีบางตู้นะคะที่เราจะเจอที่วางกระเป๋าใหญ่อยู่ค่ะ เดี๋ยวเราจะแทรกรูปที่วางกระเป๋าให้ดูนะคะ ว่าหน้าตาเป็นยังไงบนรถไฟ ถ้าเราเลือกที่จะนั่งรถไฟนะคะ เราจะต้องไปเปลี่ยนรถหนึ่งรอบก่อนที่ London Paddington นะคะ
อันนี้ก็เป็นที่วางกระเป๋าในรถไฟนะคะ อันซ้ายมือค่ะ มันก็จะมีอยู่ที่ทุกตู้ของรถไฟเลยนะ แต่ว่าอันขวามือค่ะ มันจะที่สังเกตคือแบบว่ามันจะมีอยู่แค่บางตู้เท่านั้นอะ
อันนี้เวลาดูบนรถไฟนะคะว่าที่นั่งนี้มีคนจองหรือเปล่า ถ้าเป็นสีแดงก็คือเป็นที่นั่งที่มีคนจองมานะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไฟสีเขียวก็คือที่นั่งว่างค่ะ สามารถนั่งได้เลยนะคะ แต่เราแนะนำว่าถ้าแบบจะเข้าลอนดอนหรือจะกลับ Exeter ค่ะ แนะนำว่าให้จองที่นั่งดีกว่านะคะ จะได้ไม่ต้องแบบขึ้นมาหาที่นั่งทีหลังค่ะ แล้วก็ที่มันเขียนว่าอันแรกไป London Paddington to Exeter ใช่ไหมคะ แล้วอันที่สองเขียนว่า available from Exeter ก็คือหมายความว่า ตั้งแต่ London Paddington to Exeter ค่ะ ก็คือมีคนจองมาแล้ว เราอะไม่สามารถนั่งได้ แต่ว่าถ้าหลังจาก Exeter เป็นต้นไปอะค่ะ ก็คือที่นั่งนี้ว่าง เราก็สามารถนั่งได้เหมือนกันค่ะ วิธีนั่งรถไฟจากสนามบินเข้ามาที่ London Paddington นะคะ อันนี้ที่เราหามาแล้วเราคิดว่ามันสะดวกสบายที่สุดนะคะ วิธีแรกคือให้เรานั่ง Heathrow Express นะคะ ราคาประมาณ ยี่สิบห้า ปอนด์ค่ะ คือยอมรับได้เลยว่าราคามันแรงมากนะคะ แค่ขาเดียว แต่ว่ามันเร็วและสบายค่ะ ใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ จากสนามบินเข้ามาที่ London Paddington ค่ะ ที่วางกระเป๋าเยอะนะคะในบนรถไฟ แต่ว่าถ้าเราซื้อตั๋วล่วงหน้า เก้าสิบ วันนะคะ ราคาก็จะถูกลงมาอีกค่ะ อีกวิธีนะคะก็คือนั่งสาย Elizabeth Line นะคะจากสนามบินเข้ามาที่ London Paddington ค่ะ อันนี้นะคะเป็นสาย Tube สายใหม่ที่เพิ่งเปิดปีนี้เลยนะคะ ใช้เวลาประมาณ สามสิบห้า นาทีนะคะ เข้ามาที่สถานี London Paddington รถไฟก็ยังใหม่อยู่ค่ะ เพราะว่าเพิ่งเปิด แล้วก็รถไฟก็คือกว้างขวางค่ะ ราคานะคะเราไปเช็คมาขาหนึ่งประมาณ สิบสอง ปอนด์ค่ะ ค่ะ เรื่องต่อไปที่เราอยากจะมาแชร์ก็คือเรื่องการซื้อตั๋วรถไฟที่นี่นะคะ คือเราอยากจะแนะนำว่าเวลาที่ทุกคนจะซื้อตั๋วรถไฟอะค่ะ เราแนะนำว่าให้ซื้อตั๋วรถไฟผ่านทางเว็บไซต์โดยตรงของบริษัทรถไฟในแถบนั้นๆนะคะ อย่างเช่นในแถบ Exeter ใช่ไหมคะ บริษัทรถไฟที่วิ่งแถวนี้ก็จะเป็นของ Great Western Railway อะ เราแนะนำให้ทุกคนเข้าไปในเว็บไซต์ของ Great Western Railway แล้วซื้อตั๋วรถไฟโดยตรงผ่านทางเว็บไซต์นี้ดีกว่าค่ะ เพราะว่าตอนนั้นที่เรามาถึงอังกฤษแรกๆอะ เราจะซื้อตั๋วรถไฟผ่านทางเว็บไซต์ Trainline ใช่ไหมคะ แล้วตอนที่เราจะจ่ายเงินนะคะ เราก็สังเกตเห็นนะคะว่ามันมีค่า Booking Fee เพิ่มขึ้นมาประมาณ หนึ่ง ปอนด์นิดๆอะ เราก็เลยคิดในใจว่าทำไมฉันจะต้องจ่ายค่า Booking Fee เพิ่มด้วย หลังจากนั้นนะคะก็ไม่เคยใช้เว็บ Trainline อีกเลยอะ อืม ก็เลยอยากจะมาแนะนำว่าเวลาซื้อตั๋วรถไฟก็เข้าไปซื้อที่เว็บไซต์โดยตรงของบริษัทรถไฟนั้นๆดีกว่า แล้วก็อีกเว็บไซต์หนึ่งที่เราสามารถใช้ได้เหมือนกันก็คือเว็บ National Rail นะคะ คือในเว็บไซต์นี้ค่ะ เวลาที่เราจะซื้อตั๋วรถไฟใช่ปะคะ แล้วตอนที่เราจะกด buy อะ เว็บเนี้ยมันจะลิงก์เราไปยังเว็บแบบบริษัทรถไฟในแถบนั้นๆนะคะ ที่เราจะไป เออ ก็สามารถใช้เว็บ National Rail ได้เหมือนกัน มาถึงเรื่องแท็กซี่ในเมืองนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่นั่งรถไฟมาลงที่สถานี Exeter นะคะ พอออกจากสถานีรถไฟเนี่ย มันจะมีแท็กซี่ rank อยู่ด้านหน้าสถานีเลยค่ะ เราสามารถเรียกได้เลยนะคะ ราคาก็จะคิดตามมิเตอร์ค่ะ สามารถจ่ายบัตรเครดิต เดบิตได้นะคะ เราคิดว่าน่าจะจ่ายเงินสดได้เหมือนกันค่ะ สมมติถ้าเรานั่งรถบัสมานะคะ เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีแท็กซี่ rank ที่สถานีรถบัสไหมอะ แต่เราสามารถ book แท็กซี่ไว้ได้นะคะ ที่ Exeter เนี่ยจะมีแท็กซี่ชื่อ Apple Taxi ค่ะ เดี๋ยวเราจะแปะเว็บไซต์ให้นะคะ สามารถลองสอบถามในเว็บได้นะคะ รถก็คือมาตรงต่อเวลาอยู่นะคะ สามารถจ่ายได้ทั้งเงินสดบัตรเครดิต เดบิต แล้วก็คิดราคาตามมิเตอร์เหมือนกันค่ะ ค่ะ เรื่องต่อไปที่เราอยากจะมาแชร์ก็คือวิธีการเลือกหอพักนะคะ เราอยากจะบอกว่าตอนที่เราเลือกหอพักอะค่ะ ให้ดูดีๆนะคะว่าที่ตั้งของหอพักเราอะมันอยู่ใกล้กับอะไรบ้าง ยกตัวอย่างก็คือมีเพื่อนคนจีนคนหนึ่งเขาอยู่หอพักหนึ่งซึ่งมันตั้งใกล้กับไนท์คลับอะค่ะ แล้วก็คือเพื่อนอะนอนไม่ค่อยจะได้ เพราะว่าเสียงดังประมาณแบบว่าสี่ทุ่มห้าทุ่มตีหนึ่งตีสองก็คือแบบเสียงดังจนรำคาญ จนนางต้องไปซื้อที่อุดหูมาใส่ ก็เลยอยากจะเตือนว่าเวลาเลือกหอพักก็คือดูละแวกนั้นด้วยว่ามันมันแบบมันมีอะไรอยู่บ้างแถวนั้น แล้วก็แนะนำว่าให้อ่านรีวิวแบบ พยายามหารีวิวอ่านเกี่ยวกับหอนั้นๆให้เยอะที่สุด อย่างของเราคือเราแบบเราดูใน Google Review ที่เขามารีวิวด้วยว่าหอนี้แบบมีคะแนนดีไหมหรือไม่ดียังไง ซึ่งเราว่ามันก็สามารถช่วยแบบ ให้เราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรชั่งชั่งน้ำหนักได้เหรอ ว่าหอเนี่ยมันจะดีหรือไม่ดี เรื่องต่อไปก็คือเรื่องการใช้จ่ายที่นี่ขอพูดเพิ่มเติม คืออยากจะย้ำจริงๆว่าที่เนี่ย คือที่อังกฤษน่าจะทุกที่แหละ คือมันเริ่มจะเป็นสังคมใช้บัตรแบบส่วนใหญ่จริงๆอะอย่างเราไปกินร้านอาหารใช่ปะคะ คือบางร้านเขียนไว้เลยว่า card payment only อะคือเขาไม่รับเงินสดจริงๆอะแล้วอย่างบางร้านก็คือให้เราสแกน คิว อาร์ code แล้วก็จ่ายเงินแทน ก็คือต้องจ่ายผ่านบัตรอย่างเดียว แต่ว่ามันก็จะมีบางน่ามันก็ยังจะมีบางร้านแหละค่ะที่ยังรับเงินสดอยู่ แล้วก็ยังมีบางเครื่อง self checkout อะค่ะที่เรายังสามารถใช้เงินสดได้เหมือนกัน เราก็ขอแนะนำนะคะว่าไอ้บัตร Travel Card อย่าง เอส ซี บี Planet อะค่ะ คือเราแนะนำให้ไปทำนะสำหรับเราเราว่ามันสะดวกจริงๆ เรื่องต่อไปที่อยากจะมาแชร์แล้วเรารู้สึกว่ามันสะดวกสบายจริงๆ ก็คือเรื่อง eSIM อะค่ะ ไม่รู้ว่ามีใครเคยได้ยินเรื่องนี้หรือยัง คือ ตอนที่เราจะมาที่นี่เราไปทำมือถือเราเหมือนแบบเราเอาเบอร์ไทยของเราอะค่ะ ไปเปลี่ยนเป็น eSIM ให้มันฝังไว้ในเครื่องเลย เราจะบอกว่าเราใช้ iPhone สิบเอ็ด ซึ่งเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่า iPhone ถ้ารุ่นรุ่นเก่ากว่านี้มันมันรองรับ eSIM หรือเปล่า ก็คือการที่เราไปทำ eSIM อะค่ะ มันทำให้เราอะสามารถใช้ได้สองเบอร์ โดยเบอร์ eSIM เนี่ยก็คือเบอร์ไทยที่เราฝังไว้ในเครื่องใช่ปะส่วนอีกเบอร์หนึ่งอะเราก็คือเบอร์อังกฤษที่เราจะใส่แบบเขาเรียกว่าอะไรตัวซิม sim card จริงๆอะไว้ในถาดซิมอะค่ะ ทีนี้ถ้าเราใช้งาน eSIM ใช่ไหมคะ เราก็ยังจะสามารถแบบว่าได้รับพวก เอส เอ็ม เอส ที่มาจากเมืองไทยได้อยู่ คือมันยังสามารถส่งเข้ามาที่เบอร์ไทยเราได้ แล้วเราก็ยังสามารถโทรกลับด้วย Wi-Fi หาที่บ้านได้ แต่ไอการโทรกลับด้วย Wi-Fi ค่ะ คือมัน คือมันจะต้องต่อ Wi-Fi เท่านั้นนะ ถึงจะโทรกลับหาที่บ้านได้ อ๋อ อีกอย่างคือถ้าเราใช้ eSIM ใช่ไหมคะ กรณีที่แบบว่า ทางสมมติว่าทางธนาคารที่เมืองไทยอย่างเช่นกสิกรแบบว่าส่ง โอ ที พี มาให้เราอะค่ะ เราก็ยังสามารถรับ เอส เอ็ม เอส อันนี้ได้เพื่อใช้ในการยืนยันตัวตนแบบในแอปธนาคาร เราก็เลยคิดว่าการทำ eSIM มันก็สะดวกดีค่ะ ตอนนั้นที่เราจะไปทำ eSIM อะเราก็เดินไปที่ เอ ไอ เอส แล้วก็บอกว่ามาทำ eSIM ค่ะ แค่นี้แหละแล้วเดี๋ยวเขาจะจัดการให้ ตอนนั้นคือโปรโมชั่นมือถือที่เราใช้อยู่อะค่ะ เราลดโปรโมชั่นลงมาให้ถูกลง ซึ่งการที่เราใช้ eSIM อะเราก็ยังต้องจ่ายค่าโปรโมชั่นเหมือนเดิม คือตอนนี้เราจ่ายแบบเดือนละประมาณสองร้อยกว่าบาทเพื่อที่เหมือนแบบว่า ยังคงยังไงอะยังเพราะว่าเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังมีการใช้งานเบอร์ของเราอยู่ไง เข้าใจปะงงปะเออ ทุกคนลองไปศึกษาดูนะคะ เพราะเราแนะนำว่ามันสะดวกจริงๆ แล้วก็เรื่อง sim card ที่เราใช้ที่เนี่ย คือตอนนั้นเราไปทำวีซ่าแล้วที่เอ่อ วี เอฟ เอส อะค่ะ เขาแจก sim card ที่ใช้ที่ UK มาให้พอดี มันคือของยี่ห้อ Lebara L E B A R A แล้วเราก็แบบเออใช้อันนี้แล้วกัน เราคือแบบไม่ได้เปลี่ยนเลย ถ้าถามว่าสัญญาณดีไหม ก็ยอมรับว่ามันก็ไม่ได้เสถียรแล้วก็แบบไม่ได้ดีมาก มีบางช่วงที่สัญญาณมันขาดไป เราแต่เราแทบไม่ค่อยได้ใช้ สี่จี เลย เพราะว่าส่วนมากเราก็ไปที่มหาลัย แล้วมหาลัยมันก็มี Wi-Fi ให้ใช้ฟรี แล้วก็ที่หอก็ใช้ Wi-Fi ฟรีประมาณนั้น แล้วก็แบบเกือบทุกๆที่ตามร้านอาหารหรือว่าตามสถานีรถไฟ หรือบนรถไฟมันก็มี Wi-Fi ให้ใช้ฟรีค่ะ คือแบบยังไง นั่นคือสาเหตุที่เราแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยอะไรกับ sim card ที่อังกฤษเท่าไหร่อ่ะ อืม เพราะว่าทุกที่มันก็มี Wi-Fi เกิดหมด